อย่ามาโทษกูโทษสันดานตัวเอง จะมาโทษกูได้ยังไงในเมื่อกูไม่ได้ทำอะไรผิดกูทำทุกอย่างถูกต้องหมด แต่ด้วยอากัปกิริยาอาการกูเป็นแบบนี้ด้วยวาจาคำพูดกูเป็นแบบนี้รับไม่ได้ก็ไม่ต้องฟัง คำถามคือมึงรับไม่ได้มึงฟังกูทำไมอ่ะ กูพูดกับคนที่อยากฟังกูใครไม่อยากฟังกูอย่ามาฟัง มันยากตรงไหนวะ การที่กูสอนอยู่ในกลุ่มของกูอย่างนั้นอย่างนี้ใครมีสิทธิ์มาด่ากูได้ว่ากูสอนผิดสอนถูกก็ในเมื่อกูสอนในกลุ่มกูกูสอนตามหลักสัจจะความจริง มึงจะบอกว่าไม่ถูกมึงก็สอนไม่ถูกในเรื่องของมึงไม่ใช่มาละลานกูสิกูสอนลูกกูในบ้านสมมติกูสอนลูกกูในบ้านกูพวกมึงมีสิทธิ์อะไรมานั่งด่ากูว่าวิธีการสอนแบบนี้ถูกวิธีการสอนแบบนี้ผิด ก็ในเมื่อกูสอนอยู่ในบ้านของกูกูสอนอยู่ในกลุ่มของกูกูสอนให้คนที่เชื่อกูใครอยากเชื่อกูตามหลักคำสอนพระเจ้าฟัง ถ้าไม่ฟังมึงมารู้สึกว่าอันนี้ผิดไม่ถูกต้องไม่เข้ากันได้กับหลักเหตุผลของมึงมึงเดินออกไปไสหัวกระบาลออกไป ไปฟังตามความเชื่อความเห็นของมึงแค่นั้น